สวัสดีครับ ผมภูริ หิรัญพฤกษ์ครับ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ นะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมทริป ของ Elegant Travel นะครับ แล้วก็ได้เดินทางมาที่เมือง Broome นะครับ ที่ชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ Australia นะครับ ในความรู้สึกคือไม่เคยออกมาในทะเลแล้วอากาศดีแบบเนี้ย คือ ตอนกลางวันออกมาอยู่ข้างนอกก็เย็นสบาย ลมก็ดี แดดก็ดี แล้วก็ที่สำคัญคือได้มีโอกาสเจอวาฬหลังค่อมเยอะมากๆ ถ้าเทียบไปแล้วในสำหรับผมเนี่ยการได้เห็นวาฬหลังค่อมทุกๆครึ่งชั่วโมง หรือทุกๆชั่วโมงเนี่ย มันหาดูได้ยากมากอะแล้วก็ได้เห็นทั้งพฤติกรรมของเขาที่บอกว่าถ้ามาที่นี่เขาจะมาเลี้ยงลูกมาคลอดลูก เราก็ได้เห็นลูกอ่อน ได้เห็นลูกที่โตแล้ว ได้เห็นวาฬหนุ่มที่เขากำลังทำ heat run หรือว่ากำลังแย่งคู่ว่ายไล่กัน 6-7 ตัว เหมือนช้างตกมันเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ประทับใจแล้วก็หาดูได้ยากมากๆ แล้วบางทีเนี่ย เราอยู่เฉยๆเนี่ยวาฬเขาก็ขึ้นมาข้างเรือใกล้ๆเรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าหาดูได้ยาก แล้วก็คงจะไม่ได้ทำบ่อยๆในชีวิต นะครับ ก็รู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็เป็นทริปที่สนุก แล้วก็เต็มอิ่มมากๆ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณElegant Travel นะครับ แล้วก็ทีมงาน Loksopha ที่ให้ ตัวผมแล้วก็รายการ Viewfinder เนี่ยได้มีโอกาสมาเก็บภาพดีๆ ไปให้คุณผู้ชมที่เมืองไทยได้ชมกัน ก็ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ ผมทรงวิทย์ครับ ผมประทับใจกับการเดินทางครั้งนี้มากครับ ตั้งแต่ถ่ายรายการมาหลาย ๆ ที่นี้ ผมก็รู้สึกประทับใจกับทริปนี้มากครับ เพราะว่าได้เจอปลาวาฬครั้งแรกครับ มันเป็นปลาวาฬหลังค่อมที่ตัวใหญ่มากครับ เป็นการเดินทางครั้งแรกที่ผมได้มาที่ Australia นะครับ ที่เมือง Broome นี้ เป็นเมืองเล็ก ๆ นะครับ เล็กกว่าเมืองปายบ้านเราอีกครับ แต่หาดของที่นี่ครับ เจ๋งมากครับ เป็นหาดที่ กว้างยาว คือวิ่งเล่นได้แน่นอนนะครับ ไม่เหมือนบ้านเราที่เป็นทรายที่มันนิ่มๆครับ หาดที่นี่จะเป็นหาดแข็งๆที่เราสามารถปิกนิกได้ เห็นวาฬที่ มีทั้งครอบครัวของมัน2ตัวบ้าง แม่และลูกของมัน 3 ตัวบ้างแล้วก็ไล่ ที่มันไล่ที่จะผสมพันธุ์กันนะครับก็มีเห็นเป็นกรุ๊ปตอนที่มันไล่ผสมพันธุ์กันนี้ดูท่าทางมันมากครับแบบเหมือนสงครามน้ำมันพุ่ง ขึ้นมาเลยครับ ก็ขอขอบคุณ ทีมงาน Elegant Travel นะครับแล้วก็ Loksopha Production นะครับที่ให้ผมได้มาถ่ายรายการ Viewfinder ครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับผม วีรยุทธ์ธรรมดีกุลนะครับ สำหรับทริปนี้ มาดูปลาวาฬหลังค่อมกันนะครับ ก็ เปิดประสบการณ์ใหม่กับ Elegant Travel ต้องขอบคุณ Elegant Travel ด้วยนะจุดนี้ ไปดูปลาวาฬ ล่องเรือ สิ่งที่เจอก็คือว่าปลาวาฬหลังค่อมขึ้นมาให้ดูเยอะมาก แล้วก็ จะมีปลาโลมาด้วย รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับ ส่วนที่พักและการเดินทางก็สะดวกทุกอย่างเมือง Broome เป็นเมืองที่เงียบสงบก็โอเคครับ แท็กซี่สะดวกครับผมการเดินทางทุกอย่างสะดวกหมด ห้องพักที่นี่โอเคครับ ประทับใจครับผม สำหรับ แก๊งข้างหลัง <laughs> ก็จะมีเพื่อนๆอีก 4 คนที่มาด้วยกันครับผมสำหรับทริปนี้ ทุกคนก็ตื่นเต้นหมดครับ ตอนกลางคืนอาจจะมีปาร์ตี้กันบ้าง สนุกดี ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากครับสำหรับคนที่แสบสุด น่าจะเป็นคนหัวเรือ ที่ใส่ชุด สวยๆพลิ้วๆ เพราะว่าเขาจะมีปาร์ตี้ทุกคืน หลังเรือทุกคืน สนุกมาก เมากันทุกคืนจริงๆ ปาร์ตี้ที่นี่ แต่อากาศหนาว อากาศดีด้วย ชอบมากครับ
สวัสดีครับผมลุงนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ Elegant Travel และ Loksopha นะครับที่มีการจัดทริปทัวร์ครั้งนี้ที่ประเทศ Australia ขึ้นมานะครับ ซึ่งประทับใจมากตั้งแต่วันที่ บินมาถึง Perth ครั้งแรกแล้วก็ไปต่อที่ Broome กันนะครับ ซึ่งในวันแรก ๆของเราก็ได้ไปดูวาฬกันเลยนะครับไปถึงเรือก็ได้ไปชมปลาวาฬซึ่งเป็นวาฬหลังค่อม ซึ่ง เยอะมากก็คือ มีการ โชว์ลีลาต่างๆ ของวาฬก็คือ บางทีก็มาใกล้เรือเรามากนะครับผมแล้วก็ประทับใจมากอาหารการกินก็ดีมากเรื่องที่พักก็เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็หลังจากดูวาฬเสร็จวันถัดมาเราก็ไปขึ้นเครื่องบินเล็กนะครับ ไปดูวิวด้านบนว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไปดูฟาร์มจระเข้ซึ่งก็มีจิงโจ้จิงโจ้ก็น่ารักดีครับไปดูที่สวนสัตว์มีจิงโจ้มี สัตว์บกหลายอย่างนะครับที่นั่นไปดูต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตนะครับ หลายพันล้านปีเลยแล้วก็ว่าได้นะครับ ระหว่างที่เราขับรถกลับมาที่เพิร์ธอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ไปเที่ยวหลายที่มากหลายเมืองมากนะครับ ยอมรับว่าเป็นทริปที่ ครอบคลุมที่สุดแล้วครับในทริปนี้ ได้ชมทั้งบรรยากาศบนบกในน้ำแล้วก็ธรรมชาติต่างๆเยอะไปหมดเลยนะครับประทับใจมาก
สวัสดีครับเอครับ
สวัสดีค่ะดาวค่ะ
โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่เพิร์ธเมืองเพิร์ธนะครับประเทศ Australia
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ในคลิปช่องทริป Australia โอเค
Australia ใช่
อยากจะทราบความประทับใจของคุณดาวนะครับว่า ประทับใจตรงไหนบ้างในการมาเที่ยวครั้งนี้
ที่ประทับใจครั้งนี้นะคะก็คือการขับรถข้ามรัฐจากบูมมาเพิร์ธ
ข้ามรัฐ เพิร์ธ
ใช้เวลา4 วัน ก็คือเราได้สัมผัสกับเป็นบรรยากาศข้างทางเจอนกอีมูเจอจิ้ง
จิงโจ้ จ้าเจอใช่เจอจิงโจ้
โจ้ ใช่
ได้เที่ยวแบบว่าค่ำไหนนอนนั่น
เออใช่แล้วก็ผ่าน
เป็นแบบ adventure ในฝันเลยใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มรดกโลกใช่
มรดกโลกใช่
เยอะมาก
หลายที่มากค่ะประทับใจตรงนี้
ตรงนี้ โอเค ในส่วนของผมนะครับก็
ของคุณ
ประทับใจ หาดหาดหนึ่งที่ชื่อว่า Port of Broome นะฮะอันนี้จะเป็นแบบว่าหาดแล้วก็จะมี เป็นหิน
หิน
คล้ายๆเหมือนฟอสซิลไหม มันเหมือน
ก็คล้ายๆมันเป็นชั้นๆใช่สวยมาก
หินชันๆใช่ ซึ่งมันจะสวยมากตรงนี้คือ
อยู่ริมหาดเนาะ
ถ่ายรูปกันแบบ เยอะมากสวยจริงๆประทับใจมากนะจุดนี้
สวยจริงๆใช่ ค่ะ
ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับElegant Travel
แล้วก็ทีมงานโลกโสภามากค่ะ
ทีมงานถ่ายทำสารคดีโลกของ Loksopha ด้วย
ใช่ค่ะ
ทำให้เราเจอโลกใหม่ๆเปิดความรู้ใหม่ๆนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เรียกว่า Eagle Bluff นะครับ เป็นจุด viewpoint จุดหนึ่งที่ เป็นจุดที่ มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งใน Shark Bay นะครับ ทำไมที่นี่ได้ชื่อว่า Shark Bay นะครับ ถ้าเรามองจากทางอากาศ ถ้าเราบินไปเนี่ย เราจะเห็นฝูงฉลามเนี่ยในช่วงน้ำกำลังขึ้นจะเห็นฝูงฉลามเป็นร้อยเข้ามาในอ่าวนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เป็นช่วงน้ำลงอาจจะเห็นฉลามน้อยหน่อยนะครับ จุดที่ Eagle Bluff เนี่ยจะเป็นจุดเดียวที่เป็นมุมสูงแล้วเราจะมองลงไปในอ่าวใน Coral Bay เนี่ย ใน Shark Bay เนี่ย เราจะเห็นฝูงฉลามเข้ามาหากินในบริเวณในแนวแฟลตนะครับ บางครั้งถ้าเกิดโชคดีเราจะเห็นพยูน Shark Bay เนี่ยเป็น ที่ที่มีประชากรของพยูน มากที่สุดในโลกนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ มี เห็นได้บ่อยๆก็คือพวกฉลามนะครับ จะมีพวก lemon shark มี nurse shark แล้วก็ถ้าเราโชคดีอาจจะได้เห็นฉลามเสือนะครับ แต่ว่ามองจากบนภูเขาเนี่ยเราจะเห็นตัวไม่โตมาก แต่ความจริงแล้วเนี่ย ด้วยระยะทางนะครับ จริงๆฉลามที่เราเห็นเนี่ยอาจจะมีระยะขนาดประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร เป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ระยะที่เราเห็นค่อนข้างไกล ทำให้เราอาจจะดูว่าฉลามตัวไม่โตเท่าไหร่
ครับตอนนี้เราก็Elegant ก็ได้พาเรามาเป็น road trip นะครับ เราจะขับทั้งหมด เกิน 2,500 กิโลครับ ประมาณสัก 2,800 ก็สนุกดีครับ ข้างทางก็แปลกตาดี ไม่ว่าจะเป็นทุ่งหญ้า พุ่มไม้ หรือจะมีโซนภูเขาก็มีครับ โซน ชายหาดก็มี เราก็จะขับกันไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเราจะขับอยู่ประมาณ 700-800 กิโลเมตรนะครับ ก็ เราก็จะมีbook โรงแรมไปตามทางที่เราจะไปทุกๆคืน พอไปถึงเราก็ทำกิจกรรมบางกิจกรรม อย่างเช่นวันนี้เราก็ได้ไป Monkey Mia ครับ เราก็ได้ไป feed ปลาโลมา ก็มีประมาณสัก 4-5 ตัว ก็เข้ามาเล่นตรงชายฝั่งน่ารักดี ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจุดสุดท้ายแล้วครับ ก็คือ Perth ที่เราจะไปเมือง Perth ก็จากนี้ไปก็ประมาณสัก 800 กิโลเมตร ก็ น่าจะถึงกันค่ำๆนะครับ การเดินทางแบบนี้ก็ เรียกคล้ายๆกับคาราวานครับ เพียงแต่ว่าคาราวานเขาจะเป็นกางเต็นท์นอนตามNational Park ที่ทาง Australia จัดไว้ให้ แต่ของเราก็จะพักตามโรงแรมต่างๆ ที่ เมืองส่วนใหญ่ที่เราพักก็จะไม่ใหญ่ครับ เล็กๆ ประชากรก็น้อย แต่ขับรถที่นี่ก็สนุกดีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทางตรง แล้วก็นานๆทีจะมีรถสวน รถสวนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ปั๊มน้ำมันก็ห่างกันประมาณสัก200-300 กิโลเมตรต่อปั๊ม เพราะเราต้อง plan ดีๆว่า น้ำมันเราตอนนี้สามารถไปถึงปั๊มต่อไปได้ไหม แล้วก็ช่วงเวลาที่เราจะทานอาหารเที่ยงหรือไม่ก็อาหารเย็น ก็ให้ตรงกับ เมืองหรือไม่ก็ตรงกับปั๊มที่เราจะเข้า ครับผม
เขาเลือกเค้กได้หน้าเหมือนมึงมากเลยอะ
โอ้ย เฮ้ย
ไม่ถ่ายก่อนเร็วแก
เค้กอ่ะเปิดไฟได้ไหมอะถ่ายเค้กอ่ะ
เอาขอพรเป่ากันดิ
เอาเป่าก่อนเป่าก่อน
ต้องถ่ายก่อน
วายด้วยเป่าด้วยไอ้เหี้ยเล่นของ
ฟัง
เดี๋ยวเป่าเป่าหน้ากล้องเลย
ได้ขอให้โดนขอให้เกินหมื่นขอให้เกินพัน
เออ
ขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ได้
ขอทั้งให้สีลมเป็นของกู
ขอให้สีลมเป็นของกู ขอให้ซอยทานตะวัน สาธุ ขอบคุณมากค่ะ
เป๊กมึงตดใส่หน้าพี่เอทำไม
กำภูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืม เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
เหรอ
ไม่น่านะ
นี่
25เอง
ตายตาหลับต้องอย่างนี้
เดี๋ยว ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทริปนี้จริงๆเพราะว่าก็ไม่รู้สินะว่ารวยหรือเปล่าจากวันเกิด Australia
ต้องไปดูเสียงดีออก
แล้วก็เนี่ย
ลอย
มา Australia เพื่อมาวันเกิดเขา
อะไรนะ
บินมาตาม
มา Australia เพื่อมาวันเกิด
ก็แบบว่าลงทุนบินมาจัดวันเกิดให้เลยอ่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องบินกลับไปทำงานแล้วอะไร
อย่าพูดยังอยู่
2 วัน
อย่าขัดดิ มันไม่ใช่สดนะมึง ขัดไม่ได้นะมึง
เอาใหม่อันใหม่ได้เอาเลยเดี๋ยว
คัดสิ
อะไร
โอเคก็รู้สึกยินดีกับเพื่อนมากที่แบบว่าเฮ้ยมีวันเกิดเป็นของตัวเองว่ะอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
เพราะทุกทีเราต้องพึ่งวันเกิดชาวบ้าน ก็โอเคยินดีกับเพื่อน รักมากเพื่อนคนนี้รักมาก แต่ไม่สามารถตายแทนกันได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอบคุณมาก
พึ่ง วันเกิดชาวบ้านนี่เป็นไง
อะไรนะ
เพื่อใส่เขากิน
วันเกิดชาวบ้านนี่เป็นไง
ใช่ก็อาศัยวันเกิดคนนู้นคนนี้ไปกิน
ขอบคุณมากค่ะ ดีออกใจมาก
อาศัยไปกินงานนู้นงานนี้งานนั้นอะไรแบบนี้
เออค่ะขอบคุณมากค่ะที่มอตม
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคู่นี้
แล้วถามว่าผูกพันไหมไม่ เลย
แล้วอยากจะอวยพรอะไรอวยพรอะไร
ก็ขอให้ชีวิตมึงนะ พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง อย่าได้เจ็บอย่าได้จน อย่าได้ใกล้กู
ขอทำอวยพรให้ย้อนกลับไปตัว เอาไปตัวใหญ่ย้อนกลับตัวมึงให้หมด
อันนี้เพื่อนเขาอวยพรกันอยู่ใช่ไหม
อวยพรแล้ว
ก็แบบเป็นน้องที่แบบรักมาก แบบรักจริงๆก็แบบเป็นแบบเราสนิทกันมากในออฟฟิศ
รักกันมาก
ไอ้ที่ใหญ่กันไอ้ที่ใหญ่กันแรงๆนี่คือแสดง
ใช่เป็นการแสดง
โอ้ยนี่แสดง
ก็แบบว่า ก็ขอให้แบบว่าชีวิตเธอเจริญรุ่งเรืองนะคะแบบว่าก็แบบขอให้เจริญแบบขึ้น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 เลยนะคะ
อันลงต่ำ
มีอะไรต้องแบ่งปันกันใช่ไหมมีอะไรแบ่งปันกัน
ไม่ ได้
แล้วเค้กเนี่ย เหมือนแล้วก่อน
ดาวอวยพรอะไรน้องเลย
เออดาวอวยพรอะไรน้อง
ไม่มีอะไรแล้วค่ะมันอวยพรหมดแล้ว
สาบแช่งก็ได้ดาว
แค่ที่กูมันไหลกันพอเลย